สวัสดีค่ะจันแม่นะคะวันนี้เรามาดื่มกาแฟกันแม่มดกาแฟสูตรเจพระสารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมด22ชนิดด้วยกันไม่มีน้ำตาลแลาใช้ถั่วเหลืองแทนครีมเทียมเราได้สัญลักษณ์วีแกนฟู้ดซึ่งแปลว่าเจเคร่งมีมาตรฐานระดับโลกนั่นคือ SCA ของสหรัฐอเมริกามีฮารานหรสารสกัดทั้งหมด22ชนิดที่มีอยู่ใน1ซองมีสีราชาสมุนไพรจีนเ<อ>ขาเป็นยาอายุวัฒนะเลย เห็ดเลี้ยงจือแปะกล้วยถังเช่าเก่าเก๊ช่วยเรื่องอะไรบ้างระบบหลอดเลือดช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นลดน้ําตาลในเลือดลดความดานันช่วยสร้างภูมิต้านทานและต้านมะเร็งด้วยนะคอลลาเจนที่เราได้มาเป็นสารสกัดที่ได้มาจากผนังเซลล์ของรากแครลลอทเกาหลีใต้ช่วยเรื่องผิวพรรณโดยเฉพาะผิวนุ่มชุ่มชื่นลดริ้วรอยดูดซึมได้ง่ายกว่าคอลลาเจนที่ได้จากพืช 3- 4ถึงเท่ายิ่งดื่มกาแฟนะ ผิวยิ่งสวยยิ่งใสแล้วก็มีวิตามินซีจากเชอร์รี่สารสกัดจากมาเมล็ดอง,งุ่นช่วยชะลอวัยไปอีกลดน้ําหนักได้ไหมในแม่มดกาแฟจะจะไม่มีน้ําตาลแล้วนะยังมีสารสกัดจากส้มแขกซึ่งช่วยกระตุ้นการผ่องานของไขมันเก่าบล็อกการดูดซึมไขมันใหม่ที่จะเข้าไปมีสารสกัดจากถั่วขาวมีสารสกัดจากกระบองเพชรและมีไฟเบอร์อินูลินซึ่งส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยเขาช่วยดีทอ็อกบล็อกมีแอลคาดีทีนนะ กระตุ้นการเบิร์นกระตุ้นการผ่อผันพลังงานแอลารนจินีนไลโคปีนต้านมะเร็งแล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์มีปัญหาเรื่องสายตาใช่ไหมลูทีนเบต้าแคโรทีนแปะกล้วยช่วยได้ต้อกระจกหรือต้อที่เกิดจากโรคเบาหวานก็ช่วยได้นะเป็นเบาหวานต้องคูน้ําตาลแล้วก็ต้องคูน้ําหนักด้วยโครเีียมพิโคลนเนใช้ดีมากเลยในคนที่เป็นเบาหวาน มีแคลเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็มีวิตามิน B12 ที่ช่วยบำรุงสมองแล้วก็บำรุงปลายประสาทวิตามินซจากแอเลลชเชราเชอร์รี่แล้วก็สารสกัดจากมเมล็ดองุ่นก็ช่วยเรื่องทําให้หลอดเลือดแข็งแรงและอาการปวดจากเส้นเลือดคอท้ายด้วยสารสกัดทั้งหมด22ชนิดที่รวมอยู่ในกล่องนี้บบภูมิต้านทานดีขึ้นภูมิแพ้ก็ดีขึ้นคนที่มีปัญหาเรื่องไซนัสอักเสบอาการก็ดีขึ้นด้วย บำรุงกระดูกจากแคลเซียมระบบหลอดเลือดดีระบบไหลเวียนเลือดดีความจําดีป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์หรือลุงหลงล,มลืมในผู้สูงอายุฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศเพิ่มพลังงานให้ร่างกายช่วยเรื่องลรคไตแล้วก็บํารุงตับโดยเฉพาะถังเช่าสีทองซึ่งมีสารสก,กัดที่ในปริมาณที่ออกฤท้ิ์ สูงกว่าทางเช่าที่เบสใช้สูโคโรสแทนน้ำตาลและการหนึ่งซองมี70แคลอรี่ใที่ต้องการดื่มเพื่อควบน้ำหนักหรือลดน้ำหนักทำให้ดื่ม1ซองก่อนอาหารมื้อเช้าและก่อนอาหารมื้อกลางวันดื่มกาแฟให้ได้สุขภาพต้องแม่มดคอฟฟสนใจติดต่อแม่มดอะไรที่แชร์คลิปนี้ได้เลย